คนนั่นก็คือบรรยากาศงานด้านบนนะจ๊ะทุกคนจ๋าเหมือนอยู่จีนเลยทุกคน นี่นะคะก็คือตอนนี้เราอยู่กันที่ซีคอนศรีนครินทร์นะคะ งานมีชื่อว่าอร่อยข้ามกำแพงหรือว่า The Wall นะคะทุกคนนะมากันได้เลยจ้าทุกคน งานมีถึงวันที่ ยี่สิบห้า รีบๆมาเด้ออู้หู ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วนะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ซีคอนศรีนครินทร์นะคะ งานคือ อร่อยข้ามกำแพงนะคะ ทุกคนนะตอนนี้เราอยู่กันบนกำแพงแล้วค่ะทุกคนนี่มีนักรบกันทั้งนั้นเลยนะทุกคนนะ <laughs> ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันเลยค่ะอ๋อนี่ทุกคนคือพอขึ้นมาข้างบนเนี่ยเขาจะมีอาวุธให้ด้วยนะทุกคนเป็นพ็อปถ่ายรูปนะคะ ตอนนี้เราอยู่มาด้านบนของกำแพงเมืองจีนแล้วค่ะทุกคน พอขึ้นมาด้านบนก็จะเห็นบรรยากาศแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนนี่โอ้โห สุดยอดนี่คือมุมบนที่เราอยู่บนอ่ากำแพงเมืองจีนนะคะ ทุกคนนะเราจะเห็นฮูหยินอยู่ข้างล่างนะ <laughs> โอ้ยสวยวันนี้มีทุกคนแต่งชุดจีนสวยๆทั้งนั้นเลยเธอต้องมากันนะงานนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะทุกคนเราก็อยู่ที่กำแพงเมืองจีนใครที่ขึ้นมาด้านบนเนี่ยจะเห็นมุมแบบนี้เลยนะคะ เนี่ย ร้านอาหารของขายเนี่ยถือว่าเยอะมากนะคะ ทุกคนก็มาชมบรรยากาศกันนะ feel แบบจีนๆแบบนี้นะคะ ทุกคนนะ ของขายเยอะแยะมากมายจริงค่ะ ของอร่อยนะสไตล์จีนๆนะคะ แล้วก็มาแต่งตัวชุดจีนกันร่วมด้วยเลยบรรยากาศมันก็ feel ได้นะทุกคนนะบรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนนี่ก็อีกมุมนึงนะ ก็คือของขายเยอะแยะมากมายนะคะ แล้ว feel ก็จะแบบเหมือนอยู่หมู่บ้าน แบบเหมือน ยกจีนมาอยู่ที่ซีคอนเลยนะคะ นี่บรรยากาศก็คือปราสาทแบบนี้เลยทุกคนเหมือนอยู่เมืองจริงแผ่นดินใหญ่นะ นี่เป็นไงโอ้โหเหมือนยกเมืองจีนมาอยู่ที่ไทยแล้วค่ะทุกคนภายในงานก็จะเห็นภาพนี่นะคะ ทุกคนเขาจะมีเหมือนเป็นภาพถ่ายนะคะ โชว์เป็นกำแพงเมืองจีนนะคะ เนี่ยทุกคนพอเห็นกำแพงเมืองจีนอะไรเงี้ยแล้วแบบโดนโอบล้อมด้วยอ่าหมอกนะทุกคนนะจะสวยมากทุกคนแบบไกลสุดหูลูกตาแต่สวยสวยตอนนี้ข้าจะต้องอยู่ในใต้หล้าแล้วตอนนี้ <laughs> บอกกี่ครั้งแล้วอย่าดูซีรีส์จีนเยอะ <laughs> ที่นี่เขาก็จะมีมุมถ่ายรูปหลาย ๆ มุมนะคะ ทุกคนนะให้มาถ่ายเช็คอินกันนะ ตรงนี้ก็เป็นกำแพงเมืองจีนใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็จะมีมุมให้สำหรับถ่ายรูปนะ เยอะแยะมากมาย